จากการเยี่ยมบ้านของเคสนักศึกษานะคะ ทั้ง หก เคสค่ะ เป็น ดี เอ็ม Uncontrol แต่ละคนนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับการออกกำลังกายค่ะ บางคนนะคะ ไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย บางคนไม่สะดวกไปออกกำลังกายข้างนอก หรือว่าบางคนนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนดีค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ เป็นการลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ทางเราค่ะ จึงเห็นความสำคัญในส่วนนี้ และเราก็จะทำนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ จากการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ เขาบอกไว้ว่าการออกกำลังกายแบบแรงต้านในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองนะคะ จะสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ถ้าผู้ป่วยมีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องทั้งหมด แปด สัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม ครั้งนะคะ แล้วก็ออกแต่ละครั้งเนี่ย สามสิบถึงหกสิบ นาทีค่ะ พวกเรานะคะก็เลยมีความสนใจที่จะทำนวัตกรรมเกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบแรงต้านขึ้นมานะคะ โดยการออกกำลังกายแบบแรงต้านที่เราจะทำนี้ ควรจะมีความสะดวก ปลอดภัย สามารถออกได้ที่บ้าน แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่หาง่ายในการทำนะคะ จึงเกิดเป็นนวัตกรรมการออกกำลังกายที่เรียกว่า A Exercise ค่ะ พวกเรานะคะได้สอนผู้ป่วยออกกำลังกายค่ะ ทั้งแบบตัวต่อตัว และนอกจากนี้นะคะ เรายังมี คิว อาร์ Code ค่ะ ที่จะให้ผู้ป่วยนะคะ สแกน แล้วก็สามารถไปออกตามได้ที่บ้านค่ะ ลองไปชมคลิปวิดีโอกันค่ะ A Exercise นะคะ จะสามารถปรับระดับได้ถึง สาม ระดับค่ะ โดยที่เรานะคะจะใช้หนังยางในการปรับระดับความหนักนะคะ ระดับนี้นะคะจะเป็นระดับที่หนึ่งค่ะ จะเป็นระดับที่ง่ายที่สุดค่ะ ระดับนี้นะคะจะเป็นระดับที่สองก็คือระดับปานกลางนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นระดับที่สามค่ะ ระดับที่ยากที่สุดค่ะ โดยการออกกำลังกายนะคะ ในแต่ละท่าเราจะออกทั้งหมด สิบ ครั้ง นับเป็น หนึ่ง เซต ทำทั้งหมด สาม เซต โดยในแต่ละเซตเราจะพักประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ ท่าที่หนึ่ง ยืนอย่างมั่นคง จับอยู่ในระดับอก แขนขนานกับพื้น แล้วกางออก ในการออกกำลังกายส่วนนี้ จะได้บริเวณไหล่และแขน ยกแขนขึ้นลงให้อยู่ในแนวเดียวกับลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขน หัวไหล่ และหลัง เหยียบอุปกรณ์ไว้ ใช้แขนข้างเดียวกัน ยกขึ้น ตั้งฉากกับแนวลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ วางอุปกรณ์ไว้กับพื้น ใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบเพื่อล็อกตำแหน่ง หลังจากนั้นใช้มือออกแรงดึงขึ้น โดยที่ให้ต้นแขนแนบกับลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนแขน วางอุปกรณ์ไว้กับพื้น ใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบเพื่อล็อกตำแหน่ง จากนั้นใช้มือทั้งสองข้าง ดึงขึ้นมาเข้าหาลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหลัง วางอุปกรณ์ไว้กับพื้น ใช้เท้าเหยียบเพื่อล็อกตำแหน่ง จากนั้นใช้มือออกแรงดึงไปด้านหลัง จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขนและหลัง ต่อไปจะเป็นการออกกำลังกายในส่วนขา โดยเริ่มจากแกะผ้าพันขาออกจากกัน จากนั้นนำมาพันบริเวณน่องโดยปรับขนาดให้พอดี พันขาไว้หนึ่งข้าง วางอุปกรณ์ลงกับพื้น ใช้ขาข้างที่ไม่ได้พัน เหยียบอุปกรณ์ไว้เพื่อล็อกตำแหน่ง จากนั้น ยกขาอีกข้างขึ้น จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนต้นขา พันขาทั้งสองข้าง จากนั้นกางขาออกและกลับสู่ท่าเดิม เป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนต้นขาด้านนอก เป็นยังไงกันบ้างคะกับการออกกำลังกายด้วย A Exercise อย่าลืมออกกำลังกายกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ และจากการใช้นวัตกรรมในชุมชนของเรานะคะ ผู้ป่วยทุกคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็จากการสาธิตย้อนกลับนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถสาธิตย้อนกลับได้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราเนี่ยได้ทำแบบประเมินความพึงพอใจ ทุกคนเนี่ยให้ความพึงพอใจอยู่ในระดับพึงพอใจมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นความคิดเห็นค่ะสำหรับ A Exercise ไปฟังกันเลย
รู้สึกว่าดีมากครับ เบาเนื้อเบาตัวหน่อยครับ ชอบครับ มันก็ใจได้หลายสักส่วนดีครับ
น่าจะดีครับครับผมเพราะว่าดูเหมือนกล้ามเนื้อมันได้ออกแรงแล้วก็มันมันมีแรงต้านแล้วก็มันรู้สึกเลยว่าเอ่อมันมันมันรู้สึกตึงตรงที่เราได้ออกแรง
ก็รู้สึกดี แล้วก็จะจะทำต่อ มันได้ผลนะเนาะค่ะ
ชอบก็ค่ะ
ชอบค่ะ
รู้สึกว่า กล้ามเนื้อมันจะมันจะโล่งมันจะสบายขึ้นจ้ะมันบ่เกร็งอ่ะจ้ะ ชอบเจ้า ดีใจขนาดเจ้าที่ได้
มันจะว่าดีขึ้นอะ มันใครก็ว่ามันอย่างไรฮะ ชอบเจ้า <laughs> ถ้าอยู่ที่บ้านนะแม่แม่บอกมีอย่างนี้เนาะแม่ก็เดินเอาแต่ถ้ามีเครื่องอย่างนี้นี่ช่วยนี่จะสบายอะเจ้าเพราะเราไม่ต้องเดินนะ
สบายเนื้อสบายตัวไหมมันโล่งเลยเจ้า ที่แม่สอบเลยแม่ได้แม่สอบเลย <laughs> ภูมิใจของแม่ ที่ได้แม่มานี่แม่ภูมิใจและได้กลับมา อันมามันคำหูของที่แม่บอกเคยหูแล้วแม่มาหูอีแม่ม่วนใจแม่ แล้วตำรักแม่ก็มามีอีกับแม่แม่อีแม่ภูมิใจขนาดที่ของแม่
ประทับใจเนาะเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะตอนนี้นักศึกษาเนี่ยคือเป็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่น้องนักศึกษาได้มาลงในเรื่องของในชุมชนแบบนี้ค่ะเนาะก็ซึ่งเป็นอย่างที่ คือมันได้ประโยชน์กับ คนไข้จริงๆอะค่ะ อย่างเช่นของนวัตกรรมของน้องเปิ้ลเนี่ยเจ้าเนาะเราสามารถเอาไปใช้ต่อยอดในพัฒนาให้คนไข้ของ คลินิกของเราอะได้มีการออกกำลังกายอย่างเช่นเนาะของนวัตกรรมของน้องเปิ้ลเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้มีการออกกำลังกายเนาะคือน้องเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นคือปี้เลยคือปี้นะคือเป็นมีแรงบันดาลใจที่จะ พัฒนาหรือว่ามาสร้างอย่างให้กับชุมชนหรือสร้างอย่างให้กับคนไข้ของเราได้ได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะเจ้าและรวมทั้งงานต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ว่าได้ส่งน้องนักศึกษามา มาฝึกในชุมชนของเราเนาะ